ฮะ เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อว่า สิทธัตถะโคตมะ
ทำไมหน้าเจ้า ถึงผุดผ่องเช่นนี้ เจ้าได้ความรู้อะไรมาเหรอ
ข้าค้นพบหนทางการไถ่บาป
งั้นเหรอ ใครคืออาจารย์ของเจ้าเหรอ
ข้ารับความรู้ มาจากอาจารย์โกณฑัญญะ อาจารย์อารารดาบส และอาจารย์อุทกดาบสปุตระ แต่
ข้ารู้จักทั้งสามคน แต่ว่าทั้งอาจารย์อาลารดาบท และอาจารย์อุทกดาบทสิ้นอายุไขแล้ว แต่อาจารย์โกณฑัญญะยังอยู่ดีอยู่ ที่อาสมของปรตักมุนีใกล้กาสี คำถามของข้าก็คือใครเป็นคนชี้ทางสู่การไถ่บาปแก่เจ้า
ไม่มีหรอก ข้าเดินบนเส้นทางนี้เพียงลำพังคนเดียว
หืม
ข้าสาดแสงเพื่อตัวข้าเอง พูดได้ว่า ข้าไม่มีอาจารย์
เจ้าพูดโกหกแน่ๆไม่มีอาจารย์จะได้ความรู้จากไหนเจ้าฉกฉวยความดีไปจากอาจารย์ทั้งสาม
เราหาความจริงอันสูงสุดได้ด้วยตัวเอง สัมผัสมัน ได้ด้วยตัวเองเช่นกัน สิ่งที่เจ้าได้รับนั้น ก็คือความจริงที่น่ายินดีเรียบง่าย เจ้าจะได้รับการไถ่บาป และได้รับอิสระในบัดดล
เจ้าปฏิเสธพระเวทและจิตวิญญาณเหรอ ถ้ามันเรียบง่ายขนาดนั้นและธรรมดาขนาดนั้นทำไมมุนีของเราถึงต้องนั่งสมาธิทั้งชีวิตด้วยล่ะ ฮะไปให้พ้นเลย เห็นข้าดีด้วยหน่อยเจ้าก็เริ่มเทศนาซะแล้ว สมาธิน่ะมันยากนะ
ขอบคุณมาก ที่บอกทางไปหา อาจารย์โกณฑัญญะแก่ข้า
อ๋อ รัศมีช่างเจิดจ้า
อ๋อผุดพองเหลือเกิน
บุคลิกแบบนี้ความกล้าหาญแบบนี้เหมือนกวางที่เดินอยู่ในป่า
เชิญท่านมุนี เชิญมาพักใต้ต้นไม้ก่อน
ช่างดูเหมือนผู้รู้อันสูงส่ง ฮะ เจ้าเองหรือสิทธัตถะ
สิทธัตถะที่นำทางผิดเหรอ
ทำไมเจ้าต้องมาหาเราด้วย
ข้าพบหนทางการไถ่บาปแล้ว ประตูแห่งความสุขอันนิรันดร์ถูกเปิดแล้ว และมันคือสมบัติของทุกคน ข้าต้องปลุกทุกคนที่ไม่ได้สติให้คืนสติ ปลุกจิตสำนึกของพวกเขา
คนที่หยุดบำเพ็ญทุกขกิริยาได้รับความรู้อันสูงสุดงั้นเหรอ เจ้ากินอาหารเจ้ายอมรับมิตรจากคนธรรมดา
ข้าเคยบอกท่านแล้ว ตอนนี้ข้าได้กลายเป็นรวงหญ้า ข้าได้กลายเป็นทุกคนในโลกนี้ ทุกอย่างไร้มลทินแล้ว มันงดงาม เป็นเรื่องดี เรียบง่าย ข้าไม่ใช่สิทธัตถะแล้วอาจารย์ มองข้าด้วยสายตาอันเฉียบแหลมของท่านเถิด
ข้า กำลังมองเด็กน้อยที่ครั้งหนึ่ง ข้าเคยอธิบายความหมายของโอม แต่วันนี้เขา ได้รับความรู้อันสูงส่ง เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ และข้ามืดบอดเพราะการฝึกจิตวิญญาณจึงไม่อาจเข้าใจเจ้าได้
ผู้รู้หลายคน มาหยุดที่ชุมทางสุดท้าย หลายคนก็ไปทางผิด ถ้าหากท่านอยากก้าวกระโดดจากจุดนี้ท่านต้องละทิ้งความเป็นอัตตา
มันยาก
มันง่าย
หืม
ง่ายมากด้วย มันก็เหมือนการผล็อยหลับไป แล้วพอลืมตาขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าเรานั้นตื่นแล้ว
เจ้าจะปลุกโลกด้วยความรู้ของเจ้าหรือ
แต่คนเราจะเข้าใจ เรื่องที่เรียบง่าย โดยไร้มารยา ไร้ความอวดดี ไร้แท่นบูชา ไร้การทรมานตนไร้การบูชายัญ หรือไร้พระเจ้าได้ไหม อย่า อย่ากินใบไม้นี่ ใบไม้นี่มันมีพิษ เอานี่ไป กินสิ
อืมด้วยความเมตตาเจ้ายอมโน้มตัวลงมาหาเรา เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ครั้งนี้กับทุกๆคน
หนทางหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งกรรม ข้าจะแบ่งปันกับทุกๆคน โดยใช้กงล้อนี้ ความรู้ที่ข้า ได้รับจากประสบการณ์ ข้าจะถ่ายทอดให้พวกท่าน ในการเดินทางนี้ พวกท่านจะเป็นศิษย์คนแรกของเรา
เป็นบุญของเราแล้ว
ความไม่รู้ ทำให้ ยิ่งทุกข์ ยิ่งเข้าใจผิดยิ่งกังวล ความโลภความโกรธ ความหลง ความสับสนความอิจฉาความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของความไม่รู้ มายาล่อหลอกในที่ตรงข้าม มันมีสองหน้า จงอยู่ตรงกลาง เหมือนกับเช่นดาวเหนือ อย่าให้ร่างกายอดอยาก หรืออย่าสนองกิเลสของมัน จงแน่วแน่อยู่ตรงกลาง เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายา ความกังวลทั้งหมดก็จะหายไป เราจะสัมผัส ความรักและการยอมรับ ความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้น ในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา ความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆมัน อยู่ในตัวข้าและตัวท่าน และมันทำให้เกิด ความเข้าใจผิดในชีวิต มนุษย์ มีเรื่องราวต่างๆเพราะอารมณ์ ความโลภ การยึดติดและความปรารถนาจับเราไว้ วงจร ของการเกิดการแก่ การเจ็บและการตาย ทำให้ความคิดฝังอยู่ในใจของเรา ฝังแน่นไม่ไปไหน จงสลัด ภาพลวงตาทิ้งไปซะ เมื่อเรา ออกจากภาพลวงตาได้ ชีวิตของเราจะเป็นอิสระ และไม่ถูกคุมขัง ด้วยการ มีศีลสมาธิและปัญญา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์ จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์ คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใด ที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายจงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมด จะแตกหักบนหนทางนี้และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ ข้า คือพุทธะ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ข้าคือศาสนา
धम्मं शरणं गच्छामि।
หนทาง ที่ข้าค้นพบ จะเป็นหนทางสู่อิสรภาพของมวลมนุษย์ทั้งหลาย
संघं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि, संघं शरणं गच्छामि, बुद्धं शरणं गच्छामि।
ท่านพี่ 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 ท่านพี่
ทำไมเจ้าดูมีความสุขเยี่ยงนี้
ท่านพี่ สายของเรานำข่าวมาแจ้งว่าบนเทือกเขาอุรุเวลา สิทธัตถะได้ตรัสรู้แล้ว เขาเข้าถึงความจริงอันสูงสุดแล้ว
พ่อข้าเป็นมหามุนี มีความรู้สูงส่ง เป็นผู้ชนะเหนือทุกอย่าง ข้าจะได้พบพ่อแล้ว
แม่บอกเจ้าแล้วไงว่า พ่อเจ้าต้องกลับมา ท่านได้ยินไหม สิทธัตถะจะกลับกรุงกบิลพัส
สิทธัตถะของข้าค้นพบคำตอบแล้ว ข้าโชคดีมากๆที่มีลูกดีงามเช่นนี้ เขาจะกลับมากบิลพัส และเจ้าเมืองโกสัน
นี่น้องพี่รออะไรอยู่ล่ะรีบไปเร็วเข้าไปแจกจ่ายของหวานเร็วๆเข้าประกาศว่าเจ้าชายกำลังกลับมา
อืม อืม
แน่นอน
พระองค์ เป็นอะไรไปเพคะ ทำไมท่านมีน้ำตา กับข่าวดีล่ะ
เพราะความสุขของข้า มันปนกับความเห็นแก่ตัว สิทธัตถะจะกลับมา แต่เขาไม่ได้กลับมาในฐานะของราชา
เย้
เทวทัต นี่เจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือไง
ทำไม ทำไมต้องโมโหร้ายด้วยล่ะ นี่เป็นเวลาของการฉลองต่างหากละลูก
เวลาฉลองอะไร ฉลองที่สิทธัตถะกลับมางั้นเหรอ
จนป่านนี้เจ้าจะกลัวเขากลับมาทำไม เขาจะกลับมาแบบนักบวช เจ้าจะเป็นราชาคนต่อไปของสักยะ
พวกท่านก็เอาแต่พูดประโยคเดียว ข้าจะได้เป็นราชาเป็นราชาคนต่อไป ข้าไม่ได้ห่วงว่าสิทธัตถะจะนั่งบัลลังก์
แล้วเจ้าเป็นห่วงอะไรของเจ้า
เออข้า ข้า ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าห่วงเรื่องนันทะใช่ไหม แต่ว่าเทวทัต ถ้าเราขจัดสิทธัตถะพ้นทางได้ เรื่องนันทะไม่ใช่ปัญหาเขาไม่ใช่คู่แข่งของเราเลยนะ
ทำไมพวกท่านไม่เข้าใจเลย สิทธัตถะกลายเป็นมุนีที่เก่งกล้า แล้วถ้าเขาตั้งอาสมในกบิลพัสล่ะ
งั้นก็ยิ่งดีสิ ถ้าสิทธัตถะเกิดตั้งอาสมที่นี่ ฝ่าบาทก็จะยิ่งต้องเจ็บปวดมากขึ้น เขาจะต้องเศร้าใจมากกว่าเดิมแน่ๆเลย
ไม่ ท่านไม่เข้าใจถึงข้าจะได้เป็นราชา แต่คุณค่าจะไม่มีทางเทียบสิทธัตถะได้ ท้องพระโรง จะไปอยู่ในอาสม ไม่ใช่ในราชวัง
ข้าไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลย
หมายความว่า เราจะชนะแต่ก็ต้องพ่ายแพ้เหรอ?